ผู้มีบุญทุกคน
ขอเจริญพรกัลยาณมิตรวีระพิณ อินทร์แก้วและกัลยาณมิตรสุรัตนา ผลัญชัยผู้แทนกล่าวคำถวายโซล่าร์เซลล์แก่วัดกองเงินเวฬุวัน ขออนุโมทนาบุญด้วยนะ
อิมานิมะยัง ภันเต วิชชุปะกะระณานิ สัปปะริวารานิ พุทธัสสะ ปูชนะทายะ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆะระตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้า พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรสุรัตนา ผลัญชัยนะฮะโยมพี่เมาที่ได้เป็นสะพานบุญคอยเชื่อมต่อสายบุญทุกคนให้มารวมกันในวันพระ ในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 25 มิถุนายนเป็นวันบุญใหญ่จริงๆของพวกเราท่านทั้งหลายก็ขออนุโมทนากับญาติมิตรและก็ผู้นำบุญทุกๆท่านจากแคลิฟอร์เนียจากออเรกอนจากวอชิงตันดีซีและก็อีกหลายๆรัฐที่ได้ร่วมบุญมาก็ขอให้ได้บุญพร้อมเพรียงกันอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงทุกประการเทอญ
ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่พระนิพพาน ให้มีสุข ทุกชาติที่เกิดมาตราบจนกว่า เข้าสู่ พระนิพพาน ผู้มีบุญ ทุกคน